ไปติดตามภารกิจรองนายกภูมิธรรมลงพื้นที่เกาะกูดครับเพื่อให้กำลังใจกำลังพลและก็เน้นย้ำครับความชัดเจนในการเดินหน้าเจรจาผลประโยชน์ทางทะเลเป็นของคนไทย
พาไปติดตามบรรยากาศการลงพื้นที่ของท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมค่ะท่านมาให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่หน่วยปฏิบัติการเกาะกูดนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังเน้นย้ำว่าเกาะกูดนั้นเป็นอธิปไตยของไทยอย่างไม่มีข้อโต้แย้งนะคะในส่วนของการเดินทางมาเกาะกูดค่ะเป็นการเดินทางที่เฉพาะเจาะจงนิดนึงนะคะเพราะว่าจะต้องโดยสารเรือมาเท่านั้นระยะทางประมาณใช้เวลานะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะก็จะได้เห็นกับบรรยากาศเกาะกูดนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสวยงามนอกจากในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกแล้วนะคะในเรื่องของทรัพยากรทางทะเลค่ะก็เป็นสิ่งที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่ชายแดนที่อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เข้าสักการะอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จากนั้นได้กล่าวให้กำลังใจหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดกองทัพเรือที่ทำหน้าที่ดูแลทุกสุขกำลังพลรวมทั้งยังยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของประเทศไทยจากนั้นได้เข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบสถานการณ์ของพื้นที่ซึ่งยังคงปกติสุขดีโดยหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลอธิปไตยเขตพื้นที่ชายแดนรวมทั้งเฝ้าระวังเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งสนับสนุนบรรยากาศท่องเที่ยวให้กับประชาชนในพื้นที่เกาะกูด ส่วนการแต่งตั้งคณะกรรมการ เจ ซี ที ของฝ่ายไทยเพื่อเจรจากรณีปัญหาพื้นที่อ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนหรือ โอ ซี เอ นายภูมิธรรมกล่าวว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร พูดไปแล้วว่าน่าจะไม่เกินสองสัปดาห์นี้จะสามารถจัดตั้งได้โดยกระทรวงการต่างประเทศเป็นเจ้าภาพในการดึงเอาคณะกรรมการมาทบทวนเพื่อเสนอให้ครม.พิจารณาอีกครั้ง ซึ่งประเทศไทยยืนยันว่าจะรักษาผลประโยชน์ของไทยและรักษาทุกๆอย่างที่คิดว่าจะอำนวยประโยชน์ให้คนไทยให้ได้มากที่สุด
ที่นี่เป็นพื้นที่ที่เป็นอธิปไตยของประเทศไทยที่ทางกองทัพเรือนะครับเป็นผู้รับผิดชอบทั้งบนบกและทั้งทะเลนะครับ ผมมาครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่มันมีกรณีที่พูดคุยกัน ในเรื่องของความไม่เข้าใจเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กับเรื่องของพื้นที่เกาะกูดว่าจะเป็นของกัมพูชา มาที่นี่ก็เพื่อยืนยันว่าที่นี่ก็เป็นของไทยแน่นอนนะครับเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับคนที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่พื้นฐานเริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่นี่เนี่ยก็วันนี้ยังมีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันว่ามาก่อนมาหลังแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นคน พื้นบ้านที่อยู่ที่นี่ตอนนี้เรามีคนสูงอายุอยู่หลายคนนะครับอายุ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยท่านก็ยังรู้สึกผูกพันกับแผ่นดินนี้แล้วก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามาล่วงเกินแต่ว่าการเจรจาและการพูดคุยกันหลังจากที่ทาง รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งกระทรวงต่างประเทศได้มาชี้แจงรายละเอียดแล้วเนี่ยความเข้าใจก็มีมากขึ้นที่เป็นห่วงก็คือว่าถ้ามีความไม่มั่นใจในพี่น้องประชาชนเนี่ยทำให้การที่จะ ดำเนินการในกิจการการท่องเที่ยวที่นี่มันอาจจะมีผลกระทบไปดังที่ออก
นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มอบสิ่งของเครื่องใช้นะคะก็ข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับหน่วยกำลังพลที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ด้วยค่ะนอกจากท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะจะได้เข้าไปดูสภาพการเป็นอยู่ของพี่น้องหน่วยกำลังพลในหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดแล้วนะคะก็ยังได้พบปะพูดคุยกับทางท่านนายอำเภอเกาะกูดท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดนะคะเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของการท่องเที่ยวให้กับผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนในพื้นที่เกาะกูดด้วยค่ะจินตนากุศลรายงานจากเกาะกูดจังหวัดตราดค่ะ